โดดไปใช่จ้ะ
น้อง
นอนจ้ะ
โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
รับจ้อย
ฮัลโหล
สบายดีพี่น้อง
<coughs>
โอ้ยไปอ่าน เสียงแมวจะโอ้ มาเปิดเพลง ว่าสิมาลองเสือให้พันล้าน
ใส่กับสมยินว่ะ
เออใส่กับส่งยินตัวนั้นเอง
โอ้ยกูคือบ่มีครูสมยินเสือยิน
รับเลยเด้
กินข้าวให้เขาแหละ โอ้ยวุ่นวายแต่ให้เนี่ย สิกินข้าวอยู่บ่
บ่
อืม
เนี่ยสิได้กินมาให้ก่อน
กินแล้วเลยได้กิน
กินแล้วแล้วก็เอาไว้มื้ออื่น
ข้าวป่านะมาแบ่งข้าวปลามาให้
มา
ตื่นแล้ว
หากระต้อง
อย่าทำอย่ากวนอย่ากวน
มันเลยรับ
กวน
บักตัวยุก กูเหมื่อยเบิดมือเลยมัน
เป็นอะไร
โอ้ยมันบ่อยู่
เออ
มันบ่นอน
มันอยากหล่อ
อันนอนมันไม่อยากหรอก
นอนไหน
นี่สินอนเอานอนพี่นอน เออจะนอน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  เสียง โอ้ยตื่นเลยตื่นเลย อยู่ ไม่ได้แค่ปีละเมื่อย
ว่า
เขามาส่องมึงอยู่ผู้เดียวโอ้ยลูกกูปีชูว่าจะพ่อจังไห้ เพิ่นเมื่อย
เพิ่น เมื่อยแล้วเพิ่นเอาขึ้นมาได้แล้วบัดนี้กลับขึ้นมาได้
เออ สบายดีเด้อพี่น้องเพิ่นกลับบ่ได้เพิ่นหายเพิ่นเมื่อย โอ้ยหมานี่บักตัวแสบเลย
จะเอาแวะใช่ไหมนี่
ไม่ได้ชอบไม่ได้ย่านคุเอามันสิ
ตอนนี้สิโดดขึ้นหลังแบะสิแล่นแล้วจังหน่อย
ใจมันซาดว่ะบัดเขาเด้ยะยะบักใหญ่ก็ยังยะเลยว่ะ
ใกล้แล้ว เพิ่นบ่สนเนาะ
จะกลัวเพิ่นขี่แม่ก็ตื่นลูกก็ตื่นเขาไปล้างขี้ไปเปิดหน้ามันใส่กระซ่า มันเลยปุ้งไปถึงสะกดกระซ่าแบบตื่นพอก็
กับเจ้าด้วยมั้ง
อยากก็ตื่นพากันตื่น
จะได้วะ ตัวรูปกล้องนี่บ่
เออ
หนึ่งสอง
อย่าดมมือมัน
มันสิฟ้องมันเก่ง
บ่
มันสิหลับ
กีฬา
เออแม่นบอกเออ
ดมมือดมตีนนะ
บอกเออ
บ่ต้องดม ก็บ่ให้สั่ง
อืม เอาบ่สั่ง
อย่าบอกในอีนางนางเอ้ย กูน่ะเขาบ่ให้ดมน้องได้เด็กน้อยน่ะกูน่ะ กูมีช่วงว่ะกูไปเป่าอันนี้กูมาเลี้ยงมาค้ำน่ะมันโฉกูอีกกูอยากไปเป่ากูก็คือบ่มีโหลดว่ะ
อืม
เป่าอยู่ใส่บัดนั้นนกพื้นเลย กูเมื่อยดิว่ะ ใหญ่แห่งโฉว่ะ
หายบ่บ่
อยากลอกอยากลอกอยากไป
เอออยากรออยากไป
แล้วแม่ว่าใหญ่ไม่แม่มึงนั่งกูสิเอามึงขี่รถจักรหรอกมึงดูซะ
มันต้องเอาลงไปในวันเขาจะเป็นวันเขาย่านยังถึงไป
ไปเขาเสือไปไก่อีนางบ่อยาก
บ่ใกล้กูอยากเอาไปเนาะ
เป็นอยากเล่น
มันอยู่ซิงพี่ ย่านอันย่านคอมันก็เห็ดกระสายนี่
อืม
ย่านมันถือ
อืม
ลองเอาขอใบบอกอีนั่งเอาไว้
ไปนะแม่แม่ไปเอาเงินลูกไปเก็บเงินอาหลาคนเด้อ
ผ่าอะไรให้กูหาขอใบ
โอ้ยกูเมื่อยว่ะครับเอ้ย
มันก็รับบอก
เพื่อนยังมี
สิรับกลางคืนบ่จ๊ะ
ของสมัครษาเนาะ
สิรับกลางคืนบ่จ๊ะมันบ่นอนเว้นหลาย
คู่มือกลางเว้นน่ะนอนน้อยเดียว
กลางเว้นกลางคืนนอนอยู่
กลางคืนน่ะมันนอน
เออช่วง
มันรับแบบนี้ก็ไปชวนเอาโหลดนี่มานอนในนี่มันก็บ่เป็นหยัง
เออ มันหูจักกลางเว้นกลางคืนบ่จัก
มันตื่นมาตีสามมันสิลุกโลดตีสาม
อืมเออมื้อน่ะคือการตีสามเออมื้อเฮามาน่ะกัน
เมื่อคืนนี่ก็ลุกมาตีสาม ตีสามเมื่อคืนนี่มันยังนอนตีสี่ยังไข้
อืม
ตีสามมาตีสี่มันละนอน เออไปเออมาแม่เปิดเพลงนอน แต่ย้อนย้อนไปย้อนมาลับคาตาปงลงกันนอน8 โมง8 โมงเกือบ9 โมงปะกะลูกสองไม่ลูก
อืมเอาแล้ว เอาแล้วกันลูกซ้ำนั่นแหละ
โทรศัพท์ข่อยลงมาอยู่เว้ย
อันนี้
เออเนาะลงคลิปอยู่
ลง
เขาจนกินข้าวทั้งช่องแม่ลูกทั้งกระตื่น
อืม
มันเป็นชาติว่ะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ที่เขายังใช้ไม่แข้งนะเพิ่นละ ยังดูหมูไม่แข้ง
มันตายไปหรือบ่อยู่ในตู้เย็นนะ
อยู่ตู้เย็นเหรอ
เอาใส่ตู้เย็นไว้นะกินมันบูด
เออ หาเบิ่งก่อน
แล้วแม่ซื้อมาเมื่อนี้นะ200อันร้อยหนึ่งต่อ200,000
บอก
อืม
เอง
ก็แพง
ร้อยโตบ่
พอต
โมโลละพันบ่บ่
เด็ก ซื้อมาแต่ อาจจะไปสั่งชุกค้าร้อยตัวต่อ100 บาท สั่งให้ห่อกินก่อนสู้อ่ะ
ร้อยต่อร้อย
ลงไปว่าสิบอกอีนกลืม
ร้อยโต
ขอ
ร้อยโต50,000
ร้อยตัว50,000 บาท
อันนี้ร้อยโต 200,000
อันนั้นร้อยตัว 200,000ซื้อมาเมื่อนี้
อ่าต มีทงแยง
ในถุงแยงในตู้เย็นน่ะ
อ้าว
ถามพอมึงดูถ่วงอย่างกิน กูกินอยู่เมื่อคืนนี่นะเซเว่นนี่กูกิน
มันคือสิเห็นแบะคือหึนแบะนะเช้านี่คันแขวนะขุบคืนนะมันขุบเพิ่น มันขุบเหล้าเลย
มักแท้ มักเม็ดนั่นนี่บ่ย่าน
อืม
บัดย่านคือแนวดังเครื่องปั่นน้ำแข็ง
อืม อืม
ตื่นบ่แม่นย่าน กับเสียงอิหยังดังปกน่ะย่าน
อืม
ไปเห็นเขาตัดเหล็กแอดน่ะก็ย่าน
อืม
ตื่นบ่แม่นย่าน ตื่นแล้วก็หาย
ตื่นแล้ว
โอ้เขากับสุดถุงยีนได้ตัวนี้
เฮาว่าเขาก็สุดสมกันนั่นแหละ คือสมดี
งามแล้วตัวนี้ อยากนอนเนี่ยก็ตื่น
โอ้ยก็ปิดร้านแล้วแล้วก็มา เอาเงินให้อันแม่นางรอดนี่ มีไผลงไป
นี่จะมาอื่นนะจะแม่จะไป
อืม
จะแม่จะไปมื้ออื่นนะ ไปคอเมียบักเกิดก็ยังบ่ได้ไปว่าซั่น
อืม
เขาก็มาก็มีสางมา
เอ้ยจะตายป่ะ
โอ้ยก็ตายหลายๆมื้อใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อยู่พุ่นก็มื้อหนึ่งมื้อสองจึงได้มา
กูเลือกกินมื้อไหนตัวแม่มันน่ะ
มันก็ตายเลย
กูเลือกกินคืน
อืม
มันก็ตายแบบนี้แหละมันทำบ่ได้เน่าใส่ตู้เย็น แล้วเบิ่งมันเย็นมันอย่างเนาะบ่ได้ใส่ซองอะนะถ้าแม่นใส่ซองอัน
โกนบ่หรือว่าตันดัง
ตันดัง
อืม
แล้วก็ก้นพอ
อันนี้ดู วัน
โน้ยกินแบบใส่สาร เละทุลัง สภาพที่เขาไม่ใช่ใคร
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
มันน่ะยากอยู่ในนี้ยาก ดังมันแห้งกระแหลบลง
กูว่ากูสิซื้ออยู่กูหักท่านละสั่งเขา ซื้อไปมันกินจาก50โตกับพ่อดอกว่ะ
แหมบลงแหมบลงยาง
100 โตกับ50,000บาทเฮา
เขาสั่งน้ำอีน่วมอีน่วมมันซื้ออยู่ด้วยเรื่อยๆ เขาเห็นบอกคุณเด้อว่ะอืม
แล้วเบิ่งอันว่ามันตายในเนาะแข่งแดดมากอะปะนี่ มาเข้าตู้เย็นอีกยังตีงงแงงแงอยู่ดอกหางมาเข้าตู้เย็นที่เป็นกระแดด
กินบ่เลย ฮะ โอ้ยครับ กินบ่
อืม
เนาะ
ยาน
อืม
คือสิกล้า
ไปสวรรค์มันยังได้ซื้อเสือมา
บ่เอาหน้าเตรียม เอาหน้าเตรียม
นะฮะโอ้คือหล่อใช่ป่ะลูกข่อย
ว้าแท้ก็รอแล้
อ๋อ ตัวเองก็หล่อใช่ป่ะ
ว
บัดใจส่งกินให้เด้อแม่ ใส่ได้ในท้ายพวกไหน
เธอคนหล่อ
สิเห็นสิเห็นแต่บ่เห็นคอแล้ว ขนาดนุ่งอันนี้ยังบ่เห็นคอแล้ว คือสิจะงอกนี่
โอ้แต่บางครั้งมันมีข้อมีแต่ช่องมีแต่ผักข้างกับผัก
เนาะ เออ ดังกับเมิดเลยแต่อีคือว่าดังบ่ได้แหม่บ่นี่ แหม่
ในหูนั่นน่ะไปเปิดให้น่ะยังดังบ่ได้แม่
แหมบลงแหมบลงคือว่าโมอยู่ดังตอนน่ะ
เอาแก้มแล้วโป่งขึ้นโป่งขึ้นเนาะ
ดังบ่ลงลง
อีคอนมาเห็นมื้อนี้ป๊อดโธ่
หัวก็ใหญ่
เจ้ามาเลี้ยงในได้กระดักกระดอกมาคือเจ้าผู้เลี้ยงแท้บ่
คือยังไง
คือบ่คือพ่อคือแม่แท้
อีผัดยังว่า แต่พ่อมันจึงได้มาอยู่นำเนาะ
พ่อมันทำ บ้านนี่เพิ่นมา ก็มาแก่สูงออกก็มาเรือแต่แพมเพิดจัง กวนว่ะป้ามาคือใหญ่แท้ว่ากวน
ไป
อันน่ะ จะบ่ได้ไปเซ็นเพิ่นเขาบอก
บ่กำลังสิไปมื้ออื่นนี่แหละว่ามันสิเบิด
มื้ออื่นอันเนี้ยลงไปสิผางอันนั้นขึ้นมาให้ผางนมขึ้นมาให้
ให้เมียเมื่อบ่ไปส่งบ่ อืม
ว่าอันสิแวะไปซื้อห้านนั่นแบบคือแพงลื่นกัน30,000โอ้ยบ่ซื้อว่ะ ไปซื้อเอาแต่เพิด แพงลื่นกัน
ยังบ่เน่าเนาะ
ขี้ข้านโง่มากเลย
บ่เละมันอยู่ตู้เย็นมันตายกันมันตายเย็นซื่อๆมันแห้งเย็นมันเย็นมันก็ตายมัน
ออกแต่ตู้เฮิงมันก็อันนั้น มันก็คืน
ตอนนี้
เก้า
มันอยากนอนนี่บ่ได้สอนน้ำยางเขา
มันคือนอนไวแท้มันนี่ปกติมันเบิ่งโทรทัศน์มันบ่
มันบ่ได้นอนแต่เว้นนะ
อืม
มันบ่ได้นอนลัดแลง
ย่า
สอเอาอ่ะ
ย่าเพิ่นมาย่าเพิ่นมาย่าเพิ่นก็มาอุ้มนมก็บ่ได้กิน
อืม
ย่าเมียอุ้มไป ย่าเมียมาแต่
แต่เก่ายังมันนอนยามมื้อแลงเนาะ3
รัก 35
โมง 4 โมงมันนอน อันนี้มันบ่ได้นอน
มันบ่ได้นอน
เริ่มดำเลยบัง
ดำนะ
หากระต้นกระโตบ่ดำได้
เอา
ดำแต่หนา มันตากลมใส่
มันตากแล้ว
พามันอยู่ในนี่ฮะบ่อยากออกไปนี่
อยู่ในเรือน
มันลมเฮาก็บ่อยากออกเนาะ
มันบิดเหรอวะเนี่ย
มันบ่อยู่แต่มันก็ให้
เดี๋ยวออกไปนอก
จนได้ออก
เลาะรอบเรือนมันก็บ่อยู่คันอยู่ใน คันออกนอกก็เปิดช่องประตูก็ยังมีแรงนะ
แต่เปิดประตูสองก็ยังนึกไปแล้ว
ส่องประตูก็ยังมี
เออ
โอ้ยจังว่าซะแมวนี่แม่นมันหมากหลอกคักเนาะมึงใหญ่ไว้แล้วอุสิใส่รถจักรไปหลอกมึงดูว่าซั่น
11 นาทีแล้ว
ลาเลยคลิป
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปเลยพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สามีกับแบงเห็ดให้ปวดหัวดีมันนี่นะ
ได้
สว่าเป็นวิน1 โมงว่าได้มาแต่โรงเรียน
อืม
12 โมงครึ่งตอนแรกมัน
เสียคนเสียได้เสียคนหลักก็พอแล้ว
ปกติสิ11 โมงครึ่งเพิ่นก็มา